โอ้โหครับนั่นคือบรรยากาศของงาน Healthy Baby Skin นะครับซึ่งเป็นการประกวดหนูน้อยผิวสวยนั่นเองนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากนิตยสารบันทึกคุณแม่แล้วก็โรงพยาบาลผิวหนังอโศกนะครับวันนี้น้องที่ได้รับตำแหน่งนะครับที่ผิวสวยจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยได้ก็อยู่ในรายการตอนนี้กับเราแล้วนะครับขอต้อนรับเด็กหญิงรัศกาคันนิงแฮมหรือน้องโบน่าแล้วก็คุณแม่นะครับกันนิกาสุทัศนพานนท์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้โหดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผิวใสจริงๆเนี่ย
ผิวสวยใสจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นสีชมพูเลย
ครับ
แล้วก็นี่เป็นที่น่าอิจฉาอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ขนตาน้องน่ารักมากเหมือนตุ๊กตาเลย
อืมใช่น่ารักมากเลย
คุณแม่ค่ะแล้ว
ค่ะ
รางวัลที่ได้รับเนี่ยเป็นยังไงคะคุณแม่
เป็นรางวัลหนูน้อยผิวสวยอย่างธรรมชาติค่ะ
อื ม
อืม
แล้วผิวสวยอย่างธรรมชาติจริง ๆ นะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นสีชมพูเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่เป็นครั้งแรกไหมครับหรือว่า
เอ่อเวทีนี้เป็นเวทีที่สองนะคะใช่ค่ะ
เคย ที่สองนะฮะแล้วเวทีแรกที่
ค่ะ
มีเวทีแรกนี่ของจอห์นสันแต่ว่าเข้ารอบหกสิบคนนะคะไม่ได้
อ๋อครับครับ
อ๋อ ค่ะ
เวทีนี้เวทีที่สองได้รางวัลค่ะ
ค่ะ แต่ผิวน้องสวยจริงๆอ่ะนะคะพี่หาน
สวยจริงเนี่ยขาวใสเลยจริงๆครับ
ขาวใสเลยนะคะ
พิมพ์เหรอ
แล้วยังคิดยังไงครับถึงว่าแต่แต่น้องเขาน่ารักอยู่แล้วนะเป็นนะถ้าลูกน่ารักงี้เป็นเราก็ไปประกวดเหมือนกันนะ
ค่ะ เราก็ต้องส่งประกวดเหมือนกันใช่
น่าดูน่าเสือ
<laughs> แล้วคิดคิดยังไงฮะถึงถึงคิดว่าเออน่าจะพาน้องไปลองดูซะหน่อยประกวดดูซะหน่อย
อืม อยากให้เขามีประสบการณ์ดีๆอะค่ะในเมื่อเขามีโอกาสแล้วอะค่ะก็
ฮะ ครับ
ค่ะ
คว้าโอกาสนั้นให้ลูก
ใช่
ตอนนี้จะชอบหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ว่าทำไว้ให้เขาก่อน
ค่ะ ค่ะ
อนาคตให้เขาตัดสินใจเองค่ะ
แต่เมื่อกี้เห็นหน้าน้องในงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะคะ
ค่ะ
เ
อืมอืม
เป็นคนโบน่าอารมณ์ดีค่ะ
หมือนจะชอบ
สุขภาพผิวดีสุขภาพจิตก็ดีไปด้วยเนาะ
ฉายแววฉายแววฉายแววตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
คุณแม่คะแล้วถ้ามีเอ่อประกวดอย่างอื่นอีกคุณแม่จะส่งน้องอีกไหมคะ
ก็ส่งไปเรื่อยๆอะค่ะ
ส่งไปเรื่อยๆนะ
<laughs>
แล้ววิธีการดูแลน้องนี่ดูดูแลยังไงบ้างครับถึงจะว่า ได้ผิวอย่างนี้หรือว่าดูแลอะไรพิเศษยังไงบ้างไหมฮะ
อืม ก็
ค่ะ
เน้นเรื่องอาหารนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาอาบน้ำเนี่ยก็ต้องเหยาะออยเวลาอาบน้ำร้อนนะคะเหยาะออยใช่ค่ะ
หยอดออยใช่ไหมอืมผิวจะได้ไม่ไม่แห้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็หลังอาบน้ำเสร็จนี่ก็จะทาโลชั่นด้วยอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินนี่นี่มีอะไรเป็นพิเศษไหมที่แบบว่า
อืม
จะต้องเลือกทานแบบอย่างนี้เพื่อให้แหมได้ผิวออกมาอย่างนี้มีไหมฮะ
ก็อาหารห้าหมู่เลยค่ะครบห้าหมู่ใช่
ห้าหมู่เลยนะฮะ เนี่ยมีเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
มีเวลาจะทานนี่คือเนื้อปลานะคะแล้วก็จะมีผัก
ฮะ อืม
โอ
ค่ะผักก็จะพวกแครอทแล้วก็มะเขือเทศ
้
นี่
โอ้
อะไรเงี้ย
ชอบชอบทานผักใช่ไหมโอ้
ย
ใช่ค่ะ
เก่งเนอะขวบกว่าขวบกว่าเองอะชอบ
โชคดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ
เก่งไหมครับเก่งโอ้
เย้
ชอบทานผักไหมคะ
ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ลูก ชอบไหมโบน่าชอบผักไหมชอบนะ
ชอบแครอทไหมคะ
แครอท
อ่
อ้าวโบน่าเห็
อ้าว
าเห็นตัวเองสวยเขา
นโบน่านี่เอง
ค่ะ
บอกว่าคนนั้นคนนั้นใครในโทรทัศน์สวย
โบน่าส่ง
โอ้
ผิวสวย
จุ๊บหน่อย
ยผิวสวย
สวยอ๋อ
ลูกส่งจุ๊บหน่อย
มาก
น้องโบน่าเองค่ะส่งจุ๊บ
ค่ะ โบคิส
จุ๊บๆหน่อยค่
หน่อยค่ะ
โบคิส
ะ
โบคิสสวัสดีหน่อยลูก อืม
<laughs> นี่น้องเพียสกับน้องเพร์ลคะนี่ลูกๆคะเราต้องทานผักเหมือนน้องน่าจะได้ผิวสวยนะคะ
อืมอันนี้ขอขอขอเล่นอย่างเดียวก่อนนะเนี่ย
<laughs> เล่นก่อนเออคุณแม่คะแล้วน้องเคยมีปัญหาแบบเรื่องผิวบ้างไหมคะมีผดผื่นคันผิวลอกค่ะ
อืม
ปัญหาเรื่องผิวก็มีนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่า ช่วงแรกที่จะยังไม่ได้บำรุงให้โบน่าเพราะเขาไม่ชอบอาบน้ำเย็นก็จะอาบน้ำร้อน
อืมค่ะ ค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยรู้
อืม
เคล็ดลับอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะรู้เคล็ดลับก็ในนิตยสารบันทึกคุณแม่
อืมค่ะ
ค่ะก็จะมีบอกว่าให้หยอออยลงไปเวลาน้ำ
อืม
ค่ะ
อ่า
ร้อนมากๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทาครีมทาโลชั่น
ค่ะพอเราเอาลูกอาบน้ำสมมติเดี๋ยวออลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วนะคะเอาลูกลงไปอาบในนั้นเลยนะคะ
ค่ะแล้ว ค่ะ ใช่
อืม
พอขึ้นมา เช็ดตัวพอให้แห้งเลยนะคะแล้วก็ทาครีมโลชั่นอีกครั้งหนึ่ง
เช็ดตัวแห้งค่ะ ทาโลชั่นค่ะก็จะได้ผิวสวยอย่างนี้
นี่ต้องต้องต้อง ต้องลองอุ้มไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเผื่อมีคนที่สี่ได้จำได้ว่าต้องอุ้มไง
อ่ะ
มาหามามีค่ะ
อ้าวยิ้มด้วยยิ้มด้วย
หามามีลูกค่ะนั่งนั่งนั่ง
ยิ้มใช่ไหม เอ้ยแต่แต่แต่ก็ก็ ก็คือจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่สมควรทำสำหรับคุณแม่คือ
sit down sit
ค่ะ
คือคือการอาบน้ำน้ำอุ่นๆให้กับ
โบน่าลูก
ใช
น้องแต่หลายคน่ก็คิดคิดนะว่าเอ๊ะเราอาบน้ำอุ่นไปแล้วนี่เดี๋ยวแบบอาบเสร็จแล้วผิวมันจะแห้งอะเนาะ
ค่ะ
คือเหยาะเหยาะลงไปแล้วหรืออะไรไงหรือหรือเช่นเฉพาะตอนนี้ครับเช่นฤดูหนาวเงี้ยมันก็ก็ทำให้ผิวแห้งได้เหมือนกันคุณแม่มีวิธีการยังไงเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ
อืม
หรือว่าทำปกติเหมือนเดิม
ค่ะปกติเหมือนเดิมเนี่ยค่ะแล้วก็เน้นผลไม้
อืม
อืม
น้ำส้มเนี่ยค่ะแล้วก็ให้ดื่มน้ำอุ่นน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ให้ดื่มน้ำเยอะ
อืม
โอเคนั่ง sit down sit down sit down
ๆค่ะ ดีจังเลย เพราะว่าเคยเห็น
อืม
เด็กๆบางบางคนนะคะที่อาบน้ำแล้วก็แบบไม่ได้ทาครีมเนี่ยบางครั้งเรามาเจออากาศหนาวๆหน้าฝนแบบเนี้ยนะคะบางครั้งผิวผิวก็แห้งขึ้นคราบเลยนะคะ
อืม ใช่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 
ค่ะ ตอนนี้
ก็ดีเหมือนกันประทินผิวลูกตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ
อืม
โตขึ้นจะได้
ก็
<laughs> เปิดส่งประกวดนางงามได้
ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือหาสิ่งอย่างอื่นล่อเขาอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
อย่างอ่างน้ำใหญ่
อืม
อืมค่ะ
ๆถ้าอาบในห้องน้ำแคบๆนี่เขาจะไม่ชอบ
อ๋อ
ถ้าใส่อ่างใส่กระมังอาบเนี่ยน้ำเย็นเ
อืม อืม
ค่ะ
ขาก็ชอบไม่เป็นไร
ชอบ
อ๋อค่ะ
ค่ะไม่ร้องค่ะ
อ๋อก็ต้องหา
อืม
อ่างใหญ่ๆแล้วก็
อะไรมา หลอกล่อ
แบบว่าอาบข้างนอกอะไรอย่างนี้ใช่
ค่ะ
โอ้
แล้วคุณ
ว่าไงคะ
ชื่อดาว
คุณแม่มีเคล็ดลับฝากบอกเอ่อเอ่อครอบครัวทางบ้านไหมครับเผื่ออยากจะไปประกวดบ้าง
อืม
<laughs> ต้องทำยังไงถึงจะออกมาสวยอย่างนี้คะ
<laughs> ก็ต้องดูแลผิวลูกอะค่ะ
ทำอย่างนี้ละค่ะ
คือว่าไม่ใช่ว่าจะดูแลตรงนี้ต้องดูแลตั้งแต่ในครรภ์เลย
ค่ะ
เอา
อ๋อ
เวลาใช่
ตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะ
อ๋อนั่นมี
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนด้วยเหรอคะคุณแม่แล้วตอนคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ทานอะไรบ้างอะคะ
ใช่ ก็ทานอาหารครบห้าหมู่ผลไม้ผักปลา
ค่ะ ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้ที่มีประโยชน์อะค่ะเพราะทุกอย่างจะลงไปถึงลูกหมด
ค่ะ อ๋
ใช
อืม
อ่เลือกทานไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ทันไหมเนี่ย
ทัน
ทันไหมไม่ทัน
<laughs>
<laughs> คนคนต่อไปทันคนต่อไปทันแล้วต้องเริ่มเริ่มเริ่มคนที่สี่ได้มันก็จะ
แล้วอะเอาคนต่อไปโอเคว่า ค่ะแล้วคุณแม่ก็ดื่มดื่มนมเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะทราบมาว่าถ้าระหว่างที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยดื่มนมเยอะเนี่ยก็จะช่วยให้คุณลูกเนี่ยผิวสวยใสได้
ใช่ค่ะดื่ม ใช่ค่ะดื่มตลอดทุกวันเลยค่ะ
อื
อืม
ม
และเริ่ม
ทุกวันนี้ยังดื่มอยู่เลย
ยังดื่มอยู่ใช่ไหมฮะเรื่องนอกนอกนอกเหนือเรื่องผิวแล้วเรื่องอื่นเลยครับเช่นแบบว่าการ
ค่ะ
ใช้ชีวิตประจำวันของน้องแต่ละอย่างเนี่ยเรื่องอาหารการกินก็อย่างที่บอกว่ากินให้ครบห้าหมู่อะไรเงี้ยนะฮะอย่างอื่นนี่มีการดูแลน้องเป็นพิเศษอะไรด้านไหนบ้างไหมฮะ
ค่ะ อ่าถ้าหากว่าเขามีปัญหาเรื่องมดกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
อืม
อ๋อ
ใส่ใจดูแลหน่อย
ค่ะ
อืม
อย่างอ่าโบน่านี่เขาจะแพ้ยุงแพ้มด
อ๋อค่ะ
เวลากัดทีนี่จะแดงก็หาแซม
อ๋อ อืม
ค่ะ
บัก หาเอ่อครีมมาทาให้
อ๋
มาทาให้ตรงนั้น
เขาใช่
แล้วนี่เห็นอารมณ์ดีตลอดเลยเนี่ยฮะ
อ
อารมณ์ดี
ยังจิตใจดีทุกอย่าง happy ตลอด
ค่ะ
เลยฮะ
ต้องพูดคุยแล้วก็เปิดเพลงให้เขาฟังบ่อยๆมาก
อ๋อจะได้อารมณ์ดีแล้ว
อืม เพลงประมาณไหนครับ
ๆก็เพลงเด็กๆ
โมซาร์ทเลยหรือเปล่า
แล้วได้เพลงโมโซเลยฮะ
ใช่ถ้าตอนท้องนี่จะเป็นพวกโมซาร์ทอะค่ะ
ตอนท้อง ค่ะ
เอา
ตอนนี้ก็แม่จะร้องให้ฟังบาบา Black Sheep อะไรประมาณนี้เพลงเด็กๆ
เอา
อ๋อ
ค่ะ
เพลงเด็กๆให้เด็กๆ
อารมณ์ดีมากน้องยิ้ม
ชอบ
นะคะ
ตลอด
ไหมคะ
ชอบไหมคะ
อื
ชอบค่ะ
ชอบ
ม
น่ารักมากเลย
นั่งกับหมามีไหมลูก
ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วก็เรายังมี ความรู้แล้วก็เคล็ดลับดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะช่วงหน้าค่ะเราจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิวของลูกน้อยนะคะพี่หัด
ครับ ดีเลยครับดีเลย
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ดูสิโบน่าดู
ครับผม
กลับมาในช่วงนี้นะคะเราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกค่ะมาร่วมให้คำแนะนำกับคุณแม่นะคะในการดูแลผิวลูกน้อยในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะขอต้อนรับแพทย์หญิงฐิตาพรวันประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและในช่วงนี้นะครับถ้าอยากจะสอบถามเข้ามานะครับพูดคุยกันในรายการนะครับก็สามารถที่จะโทรมาได้นะครับที่หมายเลข
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ถึง หก นะครับหรือว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับถามคำถามในรายการโดยพิมพ์ A เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่ แปด สี่ เก้า หก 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 สี่ แปด สี่ เก้า หก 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 นะครับสำหรับคำถามใดที่ได้คัดเลือกมานะครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์มอบให้นะครับจากฮักกี้จำนวนสองรางวัลแล้วก็
ลูกโบน่าดูโบน่าอยู่ในทีวีนะ
gift voucher เนี่ยนะครับจากโรงพยาบาลผิวหนังอโศกให้อีกสามรางวัลนะครับมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับก็ เขียนคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ
คุณหมอคะวิธีการดูแลผิวเด็กให้มีสุขภาพดีทำยังไงอะคะ
ก็อย่างแรกต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
อืม
แล้วเราก็ต้องดูแลอย่างอื่นด้วย เช่นแบบว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเข้าหน้าหนาวเราก็อาจจะต้องห้ามอาบน้ำร้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องทาครีมบำรุงแล้วแต่สภาพฤดูอะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะจริงๆแล้วผิวหนังนี่แหมถ้าบอกตั้งแต่เด็กๆนี่จริงๆแล้วผิวหนังก็ต้องดีอยู่แล้วเนาะจริงแล้วเด็กนี่ต้องต้องดูต้องเริ่มดูแลตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหมผิวหนัง
ค่ะ
ใช่ค่ะปกติเขาจะดูแลกันตั้งแต่ในท้องอะค่ะ
เด็กเนี่ย ในท้องเลยฮะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าคุณแม่แบบดูแลสุขภาพดีทานอาหารครบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
บำรุงทานพวกผักที่มีประโยชน์ด้วยทานพวกโปรตีนอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำให้น้องไม่ขาดวิตามินเกิดมาแล้วก็สุขภาพผิวดีสดใส
ครับ อืม แล้วถ้าออกมาแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรฮะหมายว่าผิวแห้งอะไรเงี้ย
เออ เป็นได้หลายอย่างอะค่ะอาจจะเป็นว่าแบบอาจจะเป็นผิวเด็กคลอดก่อนกำหนดก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นโรคที่ไม่มีกรรมพันธุ์ที่ทำให้มี
นะฮะ อ๋อ
ค่ะ
หนังแข็งหรืออย่างอื่นก็ได้
โอ้ยดูซิปูอะไม่ทันแล้วอะ <laughs> ไม่ได้ดูแลผิวมาตั้งแต่เด็กๆคุณหมอคะมาดูแลเอาตอนโตแล้วว่าไม่ไหวเดี๋ยวเราต้องแบบดูแลลูกเราเนาะ
นะ อ่าเดี๋ยวเราต้องเริ่มใหม่เราต้องเริ่มใหม่
ตั้งแต่เด็กๆเลยคุณผู้ชมด้วย วยนะคะ
เราต้องเริ่มใหม่
ต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่แล้วคราวหน้าปรึกษาคุณ